เรามาดูข้อสอบวิชากฎหมายอาญา2เทอมล่าสุดซัมเมอร์/67กันนะครับข้อนี้น่าสนใจมากๆเขาบอกว่าในดำครับจุดตะเกียงน้ำมันครับเพื่อให้แสงสว่างแล้วก็ไล่ยุงในคอกเลี้ยงวัวนะครับมาในบริเวณบ้านของตัวเองครับแต่ตะเกียงครับได้หล่นแล้วก็ไฟลุกลามโดนฟางข้าวครับโอ้โหเขาเรียกว่าไหม้ฟางนะครับจนไหม้ฮะครอกวัวตายไป3ตัวแถมยังเผาเนี่ยนะฮะรถจักรยานยนต์ของตัวในดำเองด้วยนะครับปรากฏข้อเท็จจริงว่าบ้านของในดำเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะครับไม่มีเพื่อนบ้านโดยรอบเลยนะฮะโคตรเหงาเลยเนี่ยนะครับให้วินิจฉัยความผิดอาญาของนายดำว่าจะต้องรับผิดฐานใดหรือไม่นะครับสังเกตเห็นว่านะครับข้อเท็จจริงข้อนี้นะครับเป็นในเรื่องของการประมาทนะครับจะสังเกตเห็นว่าไม่ใช่ในเรื่องของการเจตนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เจตนาจะไม่เข้า217จะไม่เข้า220นะครับก็จะเข้ามาตราไหนครับ225ที่เป็นในเรื่องของความประมาทนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบความผิดนะครับฐานประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายหรือน่าจะเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นนะครับองค์ประกอบความผิดคืออะไรครับ1ครับกระทำให้เกิดเพลิงไหม้2คือโดยประมาทนะครับ3ก็คือเป็นเหตุให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายหรือน่าจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของบุคคลอื่นนะครับถ้าครบองค์ประกอบก็มีความผิดครับทีนี้จะสังเกตเห็นว่าในเคสนี้ทำให้เกิดเพลิงไหม้ไหมเกิดแน่นอนนะครับประมาทไหมประมาทครับโอ้โหเล่นจุดไฟให้แสงสว่างไล่ยุงแต่ในบริเวณนั้นเป็นไงฮะมีแต่ฟางข้าวใช่ไหมฮะแล้วมันติดไฟดีมากๆเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดเพลิงไหม้โดยประมาทเนี่ยนะฮะทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเฮ้ยแล้วมันทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายไหมถามว่าการที่มันคอกเนี่ยนะฮะตัวอะไรฮะโคตายไป3ตัวรถพังไป1คันเนี่ยนะครับเป็นทรัพย์ของใครของในดำเองฮะทรัพย์ของผู้อื่นไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าองค์ประกอบที่ทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายไหมไม่เข้านะครับน่าจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของบุคคลอื่นไหมก็ไม่น่าครับเพราะว่าอะไรฮะโอ้ยบ้านนี่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีเพื่อนบ้านเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เกิดเพลิงไหม้จริงๆก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของบุคคลอื่นนะครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้เข้าองค์ประกอบไหมจ๊ะไม่เข้านะครับเพราะนั้นดูดีๆนะสิ่งที่หมออยากจะให้ดูก็คือว่ามาตรา225กับ220เนี่ยนะครับถ้า225จะเป็นในเรื่องของโดยประมาทถ้า220จะเป็นในเรื่องของเจตนาถ้า225จะผิดได้ทรัพย์ของผู้อื่นต้องเสียหายซะก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น220เนี่ยแค่น่าจะเป็นอันตรายแก่ทรัพย์ของผู้อื่นก็ผิดแล้วนะครับตรงนี้แยกให้ดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนกันครับนั่นก็ต้องตอบข้อที่2ครับในดำไม่มีความผิดนะครับเพราะไม่ครบองค์ประกอบความผิดเนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่าไม่ได้ทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายหรือน่าจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของบุคคลอื่นนั่นเองครับตอบข้อ2นะครับและถ้าเกิดชอบการติวแบบนี้กับพี่หมอเนี่ยนะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับเอาข้อเท็จจริงมาไม่ต้องท่องจำเยอะเนี่ยนะครับก็มาติวกับพี่หมอได้เลยที่ติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับ